ไมค์พิรัชต์ตกลงเรื่องค่าเลี้ยงดูน้องแม็กซ์เวลล์กับแม่ของลูกได้แล้ว ส่วนในอนาคตจะมาอยู่กันเป็นครอบครัวหรือเปล่า มีคำตอบค่ะ
เพราะความน่ารักน่าชังของน้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายวัยสามเดือนของคุณพ่อวัยละอ่อนไมค์พิรัชต์ที่มัดใจคนในครอบครัวนิธิไพศาลกุลและแฟนๆได้อยู่หมัด ตอนนี้เลยเริ่มมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งงานนี้ยังมีหลายคนเริ่มเชียร์ให้หนุ่มไมค์กลับมา return รักกับสาวซาร่าคาซิงกินีแม่ของลูกด้วย แต่เจ้าตัวบอกเพียงว่าเป็นเรื่องของอนาคต พร้อมกันนี้คุณพ่อวัยละอ่อนยังเผยถึงเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกชายด้วยว่า ได้ตกลงเริ่มจ่ายเป็นรายเดือนแล้ว ส่วนการแบ่งวันกันดูแลนั้นก็ยอมรับว่าคงต้องมีการแบ่งกันแน่นอน
พออันนี้ก็ต้องรอ รอผมเก่งกว่านี้อีกหน่อยนึงแล้วก็เอ่อต้องรอยานม ตอนนี้ก็อุ้มคล่องแล้วเปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนอะไรพวกนี้ทำพวกอะไรพวกนี้คล่องแล้วครับคือถ้าจะมีคนเข้ามาผมเองก็ คือก็ยังไงก็ได้แต่ตอนนี้ผมโฟกัสที่ทำงาน ทำงานเป็นหลักก่อนแล้วก็เอิ่มตอนนี้จริงจังกับงานมากเพราะว่าอยากจะอยากจะมีรายได้เยอะๆอยากจะอีกหน่อยอยากจะมีเวลาให้กับน้องด้วย